มาครับพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงด้วยกันตำบักหุ่ง ยุ้ย มันยังกับน้ำไตต้นเป็ด ผักกันจอง ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงครับพี่น้อง มันหนักอ่อน
คือค่ะของอยู่ร้านขนาดเลย
แต่ผมร้านตำกินเอง
อืม บ่กินไสก็บ่คักใจส่ำตำ ส่ำคิดพ้อตำบักหุ่งอยู่ร้านเจ้าของ <chuckles>
ขาดทุน ขาดทุนกินกับ
อืม
เรื่องใหญ่กัน
อือ ไปเพิ่นไป
กำลังปลูกสองกว่า สองเงา
นี่จิ้มเหงานี่เรามาปลูกแล้ว
หืม
ลองจิ้มเหงาอยู่นี่มาปลูก ปลูกอยู่นี่
มันไก่หนัง
อ่ะมีสองคนแบ่งกันคนละถ้วย
อ๋อขอบคุณค่ะ
อืม
ของหวานบ่เบิดเลย
<laughs> ของหวานของหวาน
เพราะว่าซุ่มกินบ่เข้ามา
อืม
อืม
รุ่นนี้ยังบ่ทันกินเลยที่เอ็ดรุ่นนี้
บ่ ไม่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 อยู่
แม่นแม่น
บ่คือรุ่นบางหันรุ่นบางหันน่ะซื้อเอาซื้อเอา
แม่นเขามาแบบบึบ
รุ่นนี้แทบบ่กินของหวานเลย
<laughs> กลัวอ้วนว่ะ กลัวอ้วน
จากอยู่แล้วบ่เข้ามาซื่อนี่ล่ะยาย
<laughs> กลัวอ้วน สาวๆกลัวอ้วนไม่ไหม
ช่วงนี้ยังใหม่อยู่
ใช่ปะได้ปะปลาแดกตัวนี้
อืม ปลาแดกปรุง คือว่าปรุงเอาครับพี่น้อง ตำอยู่ร้านเจ้าของ
ยังบ่ค่อยอ้วนน้ำเนาะ
อืม
ช่วงหน้าฝนบ่อ้วนน้ำ ฝนอ่อน
มันหัวมันถึงอ่อนอันนี้มันยังแข็งอยู่
แม่น อืม เวลาเรามา
แต่ก็พอดีกิน
ผัด ผัดนี่จะแซ่บบ่อ้วนน้ำเนาะ
แต่ เอาส้มเหมือนร้อนผัด
อืมบ่อ้วนน้ำอะ
มันแก้วไปตำ
หือ
ให้มันอ่อนเนาะลวก
บ่ กินตัวก็กินลวกอะไรแต่แบบ
มันก็แล้วแต่
หือ
มันก็แล้วแต่
อืม แล้วแต่ผู้มักติ
อืม ออกขมหน่อยหนึ่ง แล้วทุนสิออกหวาน พอเผ็ดตัวละ
เนาะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืมแล้วพี่เห็นดูนี่มากินเผ็ดอ่ะ เผ็ดเผ็ดเลยค่ะแม่ จะจัดออกซะก่อนมากว่านี้ปุ๊พี่เห็นพอดี อุ้ยมาก น้ำส้มน่ากินจัง อะไรแต่จริงๆอ่ะ นี่ตำหุ่งยังแซ่บจะแซ่บแต่ถ้าว่า อันนี้เพิ่งอ่ะ สีสวยมากเลย
ว่าไอ้พ่อยังไม่ได้ของขวัญปีใหม่ไว้
อืม
อันเอาขนมมาเล่มา เอาขนมมาเล่มามาแจกได้หน่อยเบิดละเหลือเหลือซุ่มหนึงยังมาเอามา
อืมจาง
นะ มันแข็งใช่ไหม
อืม อ่อนเหมือนกัน หัวหนามกันหน่อย
แต่กรอบเลย เลือดไป ทงหน้าเห็นน้ำแห้งน้ำมันบ่ถึงบ่
อืม ให้ตัวเขาสร้าง ไม่ค่อยรับขึ้น
หมดเลยอร่อย ก็คือหอจำห้องเวลาค่ะ นี่เคยตำกินเองแล้วมันตำ ไปตำไปซื้อกินตำ บ่ปานใดเนาะ ไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่เหมือนตำกินเอง แซ่บ อืมกรอบดี แข็งอยู่แต่มันกรอบเลยใช่ไหม กับผัก เที่ยงแล้วนะคะ ลงกับอยากเลย
อืมตำส้มเอาละครับอิ่มละ
มาเลยจ้า
พ่ออยู่รถมีสายพ่วงบ่
พ่วงยัง
อันนั่นแบตไหม
แบตยัง
แบตรถใหญ่ไหม
เป็นยัง
รถ พ่อเจตุ๋ยเราอันนั้น
ฮะ
รถเราแบตเบิด
อยู่ในห้องพุ่นละ